สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาสังคมในวันนี้พบกับครูวิรุณรองเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ จะมีเรื่องอะไรมาเรียนรู้กันนั้น เดี๋ยวนักเรียนได้ชมคลิป เมื่อชมคลิปเสร็จแล้วก็ทำใบงาน ใบงานนี้ค่ะ อัฏฐสาม นะคะ เป็นหลักธรรม ในพระพุทธศาสนาอีกหลักธรรมหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไป ติดตามความรู้จากคลิปต่อไปนี้กันเลยค่ะ ไปค่ะ
อัฏฐะสาม สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้หลักธรรมเรื่องสังคหวัตถุสี่และฆราวาสธรรมสี่ยังจำกันได้ไหมครับ เรามาทบทวนกันสักนิดนะครับ ให้เลือกหัวข้อธรรมต่อไปนี้ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง สัจจะ ทำกันถูกหรือเปล่าครับ เรามาดูเฉลยพร้อมคำอธิบายกันนะครับ สังคหวัตถุสี่หมายถึงคุณธรรมสำหรับการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน เป็นวิธีปฏิบัติเพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจคนอื่นที่ยังไม่เคยรักใคร่นับถือ ประกอบด้วย ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตานั่นเองครับ ส่วนฆราวาสธรรมสี่หมายถึง ธรรมะ หรือข้อควรปฏิบัติของผู้ที่ครองเรือน เป็นหลักธรรมสี่ประการที่ใช้ควบคุมจิตใจ ประกอบด้วย สัจจะ ธรรมะ ขันติ และจาคะ เรามาเข้าสู่หลักธรรมของวันนี้กันแล้วครับ หลักธรรมในวันนี้ขอเสนอหลักธรรมที่เรียกว่าอัฏฐะสามครับ อัฏฐะสามหมายถึงประโยชน์ที่เป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตมีสามประการ ซึ่งประกอบด้วยอัตถะ ปรัตถะ และอุพยัตถะ เรามาทำความรู้จักกับคำเหล่านี้ว่ามีความหมายยังไงบ้าง เราติดตามเรื่องราวต่อไปนี้กันเลยครับ ที่ห้องเรียนครูการดา คุณครูถือหนังสือพระพุทธศาสนามา เรามาดูกันครับ ว่าครูจะสอนความรู้หลักธรรมใดให้เพื่อนๆกันบ้างครับ
นักเรียนคะ วันนี้ครูจะมาสอนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เรื่องอัฏฐสามนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักความหมายก่อนนะคะ อัฏฐสามหมายถึงประโยชน์ที่เป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตมีสามประการ อัฏฐประการแรก คืออัตตัตถะ หมายถึงประโยชน์ส่วนตน เป็นสิ่งที่ให้คุณค่าแก่ชีวิต และสามารถพึ่งพาตนเองได้ พึ่งพายังไงล่ะคะครู ครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างเช่นการประพฤติปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเองได้ เช่น ตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่ ครู อาจารย์ รวมไปถึงการเคารพกฎระเบียบของโรงเรียน เพียงเท่านี้ก็ถือว่าชีวิตของนักเรียนมีคุณค่า อีกทั้งยังทำให้ตัวนักเรียนเองเป็นที่รักของทุกคนด้วยนะคะ อัฏฐประการที่สองคือปรัตถะหมายถึงการทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ไหนมีใครตอบครูได้ไหมคะ ว่าประโยชน์เพื่อคนอื่นเป็นอย่างไร
ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านครับ
ช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ค่ะ
หนูช่วยคุณแม่ถือของที่ตลาดค่ะ
ที่เพื่อนตอบมาเป็นการทำประโยชน์ต่อผู้อื่นทั้งหมดเลยนะคะ อย่างนักเรียนอยู่ในห้องเรียนก็สามารถทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ
ทำยังไงครับคุณครู
ก็แค่นักเรียนทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาด หรือช่วยกันทนุบำรุงรักษาสิ่งของส่วนรวม เช่นการไม่ขีดเขียนบนโต๊ะเรียน เหล่านี้ก็ถือเป็นการทำประโยชน์แก่ส่วนรวมแล้วนะคะ
เอาละค่ะ มาดูอัฏฐประการสุดท้ายกันนะคะ ว่าความหมายคืออะไร อัฏฐประการที่สามคือ อุภยัตถะหมายถึงประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือประโยชน์ร่วมกันนั่นเอง สิ่งนี้เป็นคุณแก่ชีวิตทั้งของเราและของผู้อื่น อุภยัตถะนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ครูจะยกตัวอย่างใกล้ๆตัวนักเรียนให้ฟังนะคะถ้านักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเองได้อย่างถูกต้อง เช่น ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ก็จะส่งผลให้นักเรียนมีความสุขเป็นต้น
ขอบคุณครูกันดาด้วยนะครับ ที่นำหลักธรรมคำสอนดีๆมาสอนน้องๆ ยังไงเรามาสรุปหลักคำสอนนี้กันอีกสักนิดนะครับ หลักอัฏฐสามหมายถึงประโยชน์ที่มุ่งหมายสามประการ หนึ่ง อัตถะหมายถึง ประโยชน์ส่วนตนเป็นสิ่งที่ให้คุณค่าแก่ชีวิตและสามารถพึ่งพาตนเองได้ สอง ปรัตถะ หมายถึงการทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สาม อุปยัตถะ หมายถึงประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือประโยชน์ร่วมกันนั่นเอง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
อัฏฐะสามหมายความว่าอย่างไร
ประโยชน์ที่มุ่งหมาย
อัฏฐะสามข้อใดหมายถึงประโยชน์ส่วนตน
อัตตัถะ
พัดช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านตรงกับอัฏฐะสามข้อใด
ปรัตถะ
การอยู่ร่วมกันในสังคมควรยึดถืออัฏฐะสามข้อใดมากที่สุด
อุภยัตถะ เรามาดูเฉลยกันนะครับ อัฏฐะสามหมายความว่าอย่างไร คำตอบก็คือ หลักอัฏฐะสามหมายความว่าประโยชน์ที่มุ่งหมายสามประการ ได้แก่ อัตตัถะ ปรัตถะ อุภยัตถะ
อัฏฐะสามข้อใดหมายถึงประโยชน์ส่วนตน
คำตอบก็คือ อัตตัถะ หมายถึงประโยชน์ส่วนตนครับ
พัดช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านตรงกับอัฏฐะสามข้อใด
พัดช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านตรงกับหลักปรัตถะ เพราะหลักปรัตถะหมายถึงการทำประโยชน์เพื่อคนอื่น เป็นหลักธรรมที่สอนให้รู้จักการทำประโยชน์ต่อผู้อื่น
การอยู่ร่วมกันในสังคมควรยึดถืออัฏฐะสามข้อใดมากที่สุด
คำตอบก็คือ การอยู่ร่วมกันในสังคมควรยึดถือหลักอุภยัตถะมากที่สุด เพราะหลักอุภยัตถะหมายถึงประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย หรือประโยชน์ร่วมกันนั่นเอง เป็นหลักธรรมที่สอนให้เห็นว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมต้องยึดหลักหาประโยชน์ร่วมกัน เพื่อจะทำให้สังคมนั้นอยู่รวมกันอย่างมีความสุข เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เข้าใจหลักธรรมเรื่องอัฏฐะกันไปแล้ว ก็อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของน้องๆกันด้วยนะครับ น่าเสียดายที่เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ